ถ้าคุณกำลังทำอะไรแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสงบสนุกสนานในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณลืมวันลืมคืนไม่อยากจะลุกไปไหน แต่ว่าคุณอยู่ในสภาวะ flow state หรือว่าสภาวะภวังค์จำไว้ว่าคนสำเร็จทุกคนมักจะเข้าไปอยู่ในสภาวะนี้อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นคือภายนอกกับสิ่งที่อยู่ภายในใจของเขา มันหลอมเป็นเนื้อเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้ คุณจะลืมวันลืมคืน คุณจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง และสิ่งมันจะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายหรือสิ่งที่คุณเซตไว้ตั้งไว้ได้เร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติว่ามันมีแรงขับเคลื่อนมาจากภายในหรือว่าเป็น drive มันจะยิ่งทำให้คุณไปสู่สภาวะนี้เร็วยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ทำไมเขาถึงอ่านหนังสือได้วันละ ห้า ชั่วโมง มันไม่ได้แปลว่าเขาอยากรวยขึ้นเพราะว่าเขารวยอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะว่าแรงขับภายในเขาอยากเก่งขึ้นทุกวันทุกวัน หรือแม้กระทั่งนักกีฬาทำไมเขาซ้อมได้เป็นวันทุกวี่ทุกวัน มันเป็นเพราะว่าแรงขับภายในของเขา เขาอยากได้ชัยชนะนี้ เขาจึงซ้อมได้มีแรงขับภายในที่ซ้อมได้ทุกวี่ทุกวัน คุณลองสังเกตตัวเองดูว่าถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุขอยู่กับมันได้จนลืมวันลืมคืน นั่นแปลว่าคุณอยู่ในสภาวะ flow state หรือว่าสภาวะภวังค์เรียบร้อยแล้ว และพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาวะนี้บ่อยๆ มันจะทำให้คุณสำเร็จเร็วยิ่งขึ้น